ค้างบ่ดิ
โอเคนะครับ ก็ขอกราบท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็อยู่กันอีกแล้วอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ภาคที่สองกันแล้วนะครับ เนื่องจากภาคที่แล้วนะคะ เรายังสร้างบ้านไม่เสร็จ เอ้ย ยังไม่ทันสร้างบ้านนะคะ เพราะว่าหาสถานที่ไม่เจอนะครับ ผมไม่รู้ทำไมมันแหลกจังตอนนี้ นี้นะฮะ มันแหลกชิบหายเลยวะ อะไร แอปกูก็ไม่ได้เต็มนี่ ความจำก็ยังเหลือ โอเค ก็ต่อจากภาคที่แล้วเราจะไปหาบริเวณสร้างบ้านนะฮะ ไม่ก็ขอแค่มันสร้างบ้านได้ก็ขอพอได้แหละฮะ ไม่เอาใหญ่อะไรมาก เราขี้เกียจหาของฮะ ก่อนที่จะค่ำต้อง สร้างบ้านให้เสร็จนะครับ โอเค ไปหาสถานที่กัน
ตามันแข็ง
โอเค มันยังไม่เจอนะฮะ เรา มันแบบอยู่ในป่าแคบๆอ่ะ เออ ใช่ไหมหิมะ ป่าแคบเรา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 ก็ชอบนะครับ แต่ เราจะสร้างบ้านเว้ย แต่มันไม่มีบริเวณสร้างบ้านแถมในป่ามันแบบมี monster เยอะนะฮะ เราแบบอยากสร้างที่มันโล่งๆ ไม่
<coughs> จักโมงนะฮะ
ไม่
ฮะ
แป๊บนึง เบิ่งก่อน
จักโมงนะ
โอเค คือก็ตามนั้นเลยฮะ นี่เจอแกะเจอแกะ ต้องไฟ ต้องไฟ เอาอาหารมาให้ฉันอะตึบตึมตุ๋ยนี่ไงได้แล้ว โอเค ตัวตัวนี้ด้วย เอาขนแกะมากับอาหารมา กูหิว มึงไม่รู้ กูหิว เอามา เดี๋ยวฆ่ามึงนะ เดี๋ยวกูล้างเผ่าพันธุ์มึงให้จบสิ้นเนี่ย โอเค โอ้ ตอนนี้เราก็หิวเต็มทีละ โอเค เลือกไม่ได้ครับ สร้างบ้านแถวนี้เลยดีไหม น่าจะไม่ดีว่ะ เพราะมันมีแต่หินครับ
จักหน่อยยังไม่ตื่นมาบอก
อุ๊ย เราวิ่งไม่ได้ด้วยแล้วครับ เราวิ่งไม่ได้แล้วตายครับ
แกก็เห็นเลยว่าสื่ออันนี้ โอ้ โอ้สื่อขายดี นี่มันยังเก่าคนออกมายังสี่อัน
เดี๋ยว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  เฮ้ย นายอย่าทำอย่างนั้นนะ My goodness โอเค เราขอย่างเนื้อก่อน โอเค โอเคย่าง
เบิร์นไปเอากับมันมาใส่กับในเมื่อ
ย่างมาเร็วๆย่างมาเร็วๆ
ละก่อนตับมัน
โอเคครับ เรามา
ตับแต่เดี๋ยว
สร้างบ้านแถวนี้แหละเนาะ อืม โอเคฮะ นั่นไงเราเจอแล้วสถานที่สร้างบ้านตรงนั้นครับที่โล่งๆดีเลย แต่ตอนนี้เราขอกินอาหารก่อนได้ไปดูสิเราวิ่งไม่ได้แล้วตอนนี้ณจุดนี้นะครับ เร็วๆขอไปเอาอาหารเอา เสร็จแล้วเหรอ โอเคขอกินก่อน ไม่รัวรีรอแล้วโอ้ย เอาเนื้อมา โอเค น่าจะไม่พอว่ะผมว่า โอ้ยพออยู่ครับ โอเคไปเร็วๆเร็วๆเราเจอบริเวณสร้างบ้านแล้วครับ นั้น เร็วๆหน่อย ก่อนที่มันจะหิวอีก โอเคไปครับ ข้างล่างมีบริเวณสร้างบ้านให้เราด้วยเดี๋ยว กายหมูไปได้ไงต้องฆ่าต้องฆ่าสักหน่อย ขอเนื้ออุ้ยอาจารย์นี่อ่ะ นี่โอ้ได้มาชิ้นเดียวไม่คุ้มเลยอ่ะ โอเคก่อนที่จะไปก็ต้องหาอาหารอีกเช่นเคย ตอนนี้เราขาดแคลนอาหารมากๆต้องการอาหารมากๆต้องมีเลอะๆมีเลอะๆยิ่งดี เออแม่เชี่ยพ่อมึง เลือดกูเหลือไม่เกินครึ่งแล้วเนี่ย โอเค สิ่งที่ตามหามาเนิ่นนาน ก็เจอบริเวณสร้างบ้านเรียบร้อยแล้ว โอเคนะฮะเราจะวางโต๊ะคราฟกันแล้ว ตรงนี้ โอเค เอากล่องเก็บของ นี่เก็บก่อนเฮ้ยอันนี้เอามาเฮ้ยอันนี้ โอเคเก็บ โอเค โอ้ย <coughs> ช่างมัน โอเคเราจะคราฟร่วมมา เพื่อมาครับ เดี๋ยว เราต้องคราฟไอ้เจ้านี่ด้วยสิอะไร ไอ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 อะไรนะไอนี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไหนนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ โอเค เอาแค่นี้ก็พอครับแปด โอเคหนึ่ง สองสามสี่ เอาตายเราไม่มีท็อตด้วย ยุ่งยากกันละเกยมึง
ตื่นมาแม่ตอนแต่นจะได้น้อยเอ้ย
โอเคยังไงก็ สำหรับภาคนี้สร้างบ้านไม่เสร็จด้วยเว้ย สองเอา ยากจริงครับขอบอกใครที่เล่นแบบถ้าจะเล่นแบบเอาชีวิตรอดนะผมขอแนะนำให้เล่นเป็นแบบมีเพื่อนเล่นด้วยดีกว่า ก็สำหรับ กูเซ็งจริงเว้ย ก็สำหรับภาคนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย